สวัสดีจ้า นี่คือชาวตะเก เกษตรกรเด้อจ้าเด้อ อันนี้คือเบี้ยดอกอัญชันเด้อจ้า เบี้ยดอกอัญชันที่ยายเพาะชำไว้ พันธุ์กีบใหญ่เด้อจ้า ห้ากีบขึ้นไป อืม นี่พันธุ์ใหญ่ ยายสิปลูก ดอกอัญชัน พร้อมลงดินจ้ะ มื้อนี้อากาศดี พร้อมลงดิน เฮาเพาะไว้จั่งซี้ เฮา เฮารู้เด้อ ไล่ได้เลยว่า เฮาสิปลูกจักต้น เหน็บง่าย ปลูกง่ายจ้ะนี่ ดูแลง่ายจ้ะ เพราะว่า ผู้เฒ่าหาอาชีพให้เจ้าของนะจ้ะ พอได้เก็บดอกมันจ้ะ ดอกสีม่วง มีห้ากีบ นี่คือพันธุ์ใหญ่เด้อจ้ะเด้อ คุณยายสิเอาลงดินมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้อากาศดี ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ ปลูกบ่หลายเลยจ้า ปลูกพอได้เก็บดอกมันบ่หลายจ้ะ ปลูกบ่หลายเพราะว่ายายทดลองปลูก นี่คือ แถวบ้านเราบ่ทันมีผู้ใดปลูกหลายเลยจ้ะ มีแต่ปลูกกินธรรมดา นี่ยายปลูกประมาณงานหนึ่งนี่แหละจ้ะ งานเล็กๆ คันยามมันเป็นดอก ยายสิถ่ายให้เบิ่งอีกล่ะจ้ะ เพราะว่านี่ยายกำลังหัดปลูก พันธุ์ พันธุ์ใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่แล้วก็มีน้ำหนัก พันธุ์ห้า ห้ากีบ นี่พันธุ์คือพันธุ์เกษตรจ้ะ ของพันธุ์เกษตร มันสิออกสี ออกสีน้ำเงินจ้ะ ออกม่วงๆน้ำเงิน มันดอกใหญ่ มันจะออกสีคล้ายๆน้ำเงิน ยายเพาะไว้เอาดิน ดินธรรมดาแหละจ้ะ เพาะส่ำนี้พอลงดินได้แล้วจ้ะ ชอบมันสีสวยๆไล่ยายทดลองปลูกก่อน พร้อมลงดินจ้า
เหล็กบางบาง โอ้ขาขา